สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับพบกับผม ATrader และนี่คือ เกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผม ในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้ก็ในช่วง เริ่มต้นของฤดูกาลใหม่นะครับผมฤดูกาลใหม่แล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้วันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ สวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี อีกครั้งนะฮะเมื่อวาน ก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะวันนี้ก็ยังไม่สายเกินไปที่จะสวัสดีปีใหม่กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านนะครับขอบคุณที่ติดตามแอดมินขอบคุณที่เข้ามา ชมคลิปนะฮะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe รวมทั้ง เข้ามาแลกเปลี่ยนนะครับคอมเมนต์นะฮะ เข้ามาพูดคุยในช่องทางของ YouTube นะครับยินดีนะครับ เข้ามา คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับที่เกี่ยวกับ Top สิบเอ็ด หรือเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับ ยินดีนะครับที่ให้เพื่อนๆเข้ามาคุยกันนะครับ ในส่วนของ Top สิบเอ็ด ในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยก็จะมีเพียงรายการคัพแล้วก็ วันนี้น่าจะมีรายการแชมเปี้ยนลีกนะครับ วันนี้เป็นอ๋อไม่ไม่มีนะครับจะมีแค่ถ้วยคัพนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้วันที่สามถึงจะมีรายการ แชมเปี้ยนลีกนัดแรกนะครับนัดแรกนะครับ เมื่อวานนี้ทีมของแอดมินนะครับทั้งชุดเล็กชุดใหญ่ก็ประสบผลสำเร็จนะครับ เมื่อวานนี้สอกิดิบ อะคาเดมี่ชุดเล็กนะครับก็ ไปเยือนเรดนะเรดครีมเรดครีมนะครับ เรดชิมหรือเรดครีมนะ ก็สามารถเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ เมื่อวานนี้ทีมสอกินดิบ เอฟ ซี นะครับสอกินดิบ เอฟ ซี ก็เล่น นะแล้วก็เอาชนะไปได้นะครับ อ่าสอกินดิบ เอฟ ซี ขออภัยนะฮะอากาศเย็นนะฮะ ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับเพื่อนๆก็เช่นกันนะฮะช่วงนี้อากาศเย็น สำหรับ สำหรับในช่วง สำหรับในช่วงต้นของฤดูกาลนะครับกิจอะไรกิจกรรมอะไรต่างๆก็ยัง ยังไม่มีกิจกรรมอะไรเข้ามานะครับในส่วนของกิจกรรมก็ยังไม่มีนะครับอีเวนต์ต่างๆเนี่ย ยังไม่มีเข้ามาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เนี่ยอีเวนต์ไม่มีแล้วครับยังเหลืออีเวนต์เดียว ซึ่งจบไปแล้วนะครับก็คืออีเวนต์แชมเปี้ยนกระชับมิตรนะครับวันนี้แอดมินมีคิว เล่นในช่วง เช้านี่แหละครับ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่ นาทีนะครับนี่นะฮะต้องเล่นเกมนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเก้านาฬิกาช่วงสิบนาฬิกาก็เป็นเวลาเหมาะที่จะมาดูทีมแล้วก็เตรียมทีม นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ เดี๋ยวแอดมินต้อง เช็คเวลานิดนึงนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่ จะตั้งเวลาไว้เข้ามาสัก เนี่ยครับเข้ามาก่อนสัก นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเข้ามาคุมทีมนะครับ เพราะว่าการเข้ามาคุมทีมในถ้วยคัพเนี่ยจำเป็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นน็อกเอาท์ไปเลยนะครับ ทุกนัดสำคัญนะ โอเคครับ นี่ก็เตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมไว้แล้ว แล้วก็ ฤดูกาลนี้ครับสกิติ อะคาเดมี่ก็ ทีมจัดทีมเดิมนะครับ ยังไม่ได้เสริมทัพแต่อย่างใดนะครับ ก็เป็นทีมเดิมอยู่ รอนะครับ รอให้ มีการจัดในลีกนะครับ ทีมในลีกเนี่ยยังไม่ได้รับการจัด <coughs> ยังรออยู่นะครับ นี่ประมาณ สาม วันที่จะมีการจัด น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะฮะ น่าจะเป็นพรุ่งนี้จะมีการจัดทีมในลีก นะครับ แล้วก็น่าจะแข่งนัดแรกพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ถ้า เข้าใจไม่ผิดนะฮะ ก็รอก่อนนะครับ รอให้เขาจัดลีกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยเสริมทีมนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ช่วงแรกนี้แอดมินขอไปดูเพื่อนๆที่ คอมเมนต์กันเข้ามาทางช่องทางของ YouTube กันก่อนนะครับ ว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันเข้ามาบ้างนะครับ คุณวิ ริศพลนะครับ บอกว่าแอดครับยืนหลังสาม หลังสามก็คือมีกองหลังสามตัวใช่ไหม ดี แอล ดี อาร์ ดี ซี นะครับ แล้วก็ ดี เอ็ม สองตัวนะครับ อ่า ดี เอ็ม สองตัว แล้วก็มี เอ เอ็ม ซี อ้าวกลางหายใช่ไหม ตัว เอ็ม ซี ไม่มี อ่า มี เอ็ม ซี เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ็ม แอล แล้วก็กองหน้าสองตัว แนะนำแท็กติกแบบนี้หน่อย อืม เอาก่อนอื่นนะครับ คือความสมดุลของ ผู้เล่นแดนกลางนะครับ มันจะ ค่อนข้างจะหายไป นะครับ เพื่อนๆเวลาดูเวลาวางตัวนักเตะนะครับ เวลาตัววางตัวผู้เล่น แล้วเพื่อนๆมีวิธีสังเกตง่ายๆแบบนี้ครับ เพื่อนเข้าไปดูตรงหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวแอดมินขอเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ <coughs> ไม่เป็นกดผิดเหรอโอ้ แอดมินกดผิด เอ่อ บี เอ็ม นะนี่แอดมินเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแป๊บนึงนะ ดีที่มันรองรับภาษาไทยนะ ใน Android แอดมินใช้ Android เล่นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ใช้ Android เหมือนแอดมินก็จะเข้าใจนะ เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าหลักนะครับ เข้ามาที่หน้าหลักนะครับ เวลาเพื่อนๆจัดทีมแล้วเพื่อนๆลองเข้ามาที่หน้าหลัก แล้วก็กดพรีวิวการแข่งขันนัดต่อไปนะครับพรีวิวการแข่งขันนัดต่อไปจะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็น ตัวเลขขึ้นมานะครับ ที่เป็นสถิติขึ้นมาก็คือ อ มันจะแยกออกมาเป็นกองหลังกองกลางแล้วก็กองหน้าครับเวลาเพื่อนๆวางทีมเสร็จเรียบร้อยให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามีกองกลางกองหลังกองหน้ามีเปอร์เซ็นต์อยู่เห็นไหมครับ สกิดิบอะคาเดมี่มีเปอร์เซ็นต์กองหลังอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสี่ กองกลางอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม แล้วก็กองหน้าอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่ ตัวเลขตรงนี้มันจะบ่งบอก อะไรนะครับก็ มันจะบ่งบอกประสิทธิภาพของ เกมรับนะครับเราต้องเสริมทีมนะครับกองกลางนะครับ เราก็ควรจะเสริมทีมนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะครับ มีการจัดการเพิ่มขึ้นอย่างเช่นถ้าเป็นตรงนี้ <coughs> เกมรับของเราอยู่ที่ หกสิบสี่จุดสี่ ถือว่า น้อยนะครับถือว่าน้อยแต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งก็พอจะ สู้ได้นะครับก็คือ กองหน้าของเขาอยู่ที่สามสิบสี่นะครับกองกลางเขาอยู่ที่สามสิบสองกองหลังเขาอยู่ที่ยี่สิบเก้าอย่างนี้อ่ามันสู้ได้นะครับแต่ถ้าเจอทีมที่ อ่าเขาแกร่งกว่านี้นะครับในรายการลีกนะครับมันจะทำให้กองหลังของเรานะครับสู้ไม่ไหวนะครับเพราะฉะนั้นการ วางทีมการจัดทีมสิ่งหนึ่งที่ต้องคำนึงก็คือความสมดุลนะครับความสมดุลในทีมนะครับ นะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญถามว่าเพื่อนๆจะวางตำแหน่ง แบบที่เพื่อนๆถามมาก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าให้ไปดูตรงนั้นก่อน แต่ถ้าจะให้แอดมินแนะนำนะครับแอดมินแนะนำว่านะครับควรนะครับจะดึง ดี เอ็ม ซี ขึ้นมาเล่นกลางตัวหนึ่งแล้วก็ ดี เอ็ม ซี ขึ้นมาเล่นกลางตัวหนึ่งนะครับก็คือให้เหลือ ดี เอ็ม ซี เชื่อมเกมตัวเดียวพอนะครับแล้วก็ลดกองหน้า ลดกองหน้าลงไปตัวหนึ่งนะครับแล้ว เอากองกลางลงมา เล่นกลางเพิ่มนะครับ เนี่ยนั้นน่าจะสมดุลนะครับทำให้เกมเกมประสานระหว่างหลังไปกองหน้าเนี่ยจะดียิ่งขึ้นนะครับ อ่า เนี่ยนะครับแบบนี้นะ อันนี้คือคำแนะนำนะครับส่วนเพื่อนๆจะคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ แล้วก็เกิดจะวางแท็กติกก็ให้ แท็กติกเน้นรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็สวนกลับนะครับอันนี้ก็น่าจะเข้ากับ น่าจะเข้ากับตัวนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับกดไลค์กดหัวใจให้ก่อนนะครับขอบคุณคุณ วิริศพลมากนะครับเพราะถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ ต่อไปคุณสุจินดานะครับบอกว่าโหมดนี้มีวันหมดอายุไหมครับอืม อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ FIFA Mobile อ๋ออันนี้ไปคอมเมนต์ใน FIFA Mobile แอดมินไม่ได้เล่น FIFA Mobile นานแล้วนะครับ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินจะไปตอบทีหลังแล้วกันนะครับสำหรับเอ่อคอมเมนต์นี้นะครับ อืมแต่ก็ขอบคุณนะครับคุณสุจินดาสายยศนะครับ FIFA Mobile มันจะออกคนละแนวกับ Top Eleven Fan Thailand นะครับ FIFA Mobile ก็จะเน้นให้เล่น อีเวนต์นะครับอีเวนต์ต่างๆกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันให้ครบแล้วก็รับ รับแต้มรับเอ่อ point มาแล้วก็มาปรับปรุงทีมนะครับบางทีก็ เปิดได้นักเตะ เก่งขึ้นอะไรเงี้ยครับก็สะสมเงินสะสมอะไรไปนะครับแต่ว่า เราต้องไปควบคุมตัวนักเตะในทีมด้วยนะครับอันนี้เป็น FIFA Mobile นะครับ แนะนำวิธีเล่นทัวร์ลีกอืมโอเคตัวนี้จำได้ละตัวนี้จะมีมาเรื่อยๆนะครับมีมาเรื่อยๆนะครับจะไม่ไม่ค่อยหมดอายุนะครับตัวนี้ แต่ถ้าได้ไงเดี๋ยวแอดมินขอไปดูชัดเจนอีกทีนึงนะกลัวผิดพลาดนะครับ นะโอเค ขอบคุณคุณสุจินดานะครับที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์กับเรานะฮะ เอาคอมเมนต์ต่อไปนะครับอืมคุณรัชดากรบอกว่าทีมรองได้แชมป์นะครับโอเคยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยกับคุณรัชดากรนะได้แชมป์แล้วนะครับสุดยอดจริงๆนะฮะ คุณวิชาญบอกว่าสวัสดีครับเอ่อผมจบอันดับสี่ครับบอลลีกส่วนแชมเปี้ยนลีกได้รองแชมป์อ่ะโอเคครับ ก็ ถือว่าเราทำเต็มที่แล้วนะคุณวิชาญนะฮะ อ่าแล้วก็คุณ กอบลาบนะครับชุติพานิชนะครับบอกว่าการฝึกพัฒนาสไตล์การเล่นมาตรฐาน คืออะไรครับอ๋อ มันจะมีกิจกรรมหนึ่งซึ่งมันยังมาไม่ถึงนะครับกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งซึ่งเป็นการยิงยิงป้ายเพื่อได้สไตล์การเล่นมาแล้วก็ไปมอบให้กับนักเตะที่มีสไตล์การเล่นครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามี สไตล์การเล่นมานะครับ ค่อยสอบถามมาอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะอธิบายนะเรื่องของสไตล์การเล่นให้ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คุณคำดีบอกว่าสวัสดีปีใหม่ครับผมได้แชมป์ลีกได้ดาวซันโวเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันครับ เพราะวิธีซ้อมและแท็กติกของแอดเลยครับขอบคุณครับยินดีด้วยนะฮะยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณที่ เอาแท็กติกแล้วก็วิธีการของแอดมินไปใช้นะครับอ่า คุณอมรศักดิ์นะครับกรง การงนะครับ น่าจะใช่นะฮะ แอดมินบัตรรายเดือนใช้ทำอะไรครับแล้วใช้ยังไงครับโอเค บัตรรายเดือนก็เป็นการเติมเงินเข้าไปในระบบแบบนี้นะครับพูดถึงเรื่องการเติมเงินนะครับอพอดีเลยนะครับ แอดมินมีเพื่อนสอบถามเข้ามาว่าเติมเงินเข้าไปแล้วทำไมทำไมไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้โทเค็นหรือไม่ได้ ตามที่ ตามที่เขาบอกนะครับตามที่ตัวเกมบอกเพื่อนๆมีปัญหาตรงนี้ไหมฮะถ้ามีปัญหาตรงนี้แล้วก็แก้ไขยังไงนะครับช่วยคอมเมนต์ข้อข้อคิดเห็นมาในในกับแอดมินด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้แอดมินบอกตรงๆนะ <coughs> ตั้งแต่เล่นมาแอดมินไม่เคยเติมเลยนะครับแล้วก็ พอดีเลยเพื่อน ถามเรื่อง บัตรรายเดือนเข้ามาแบบนี้แอดมินก็เลยขอ แอดมินก็เลยขออธิบายไปพร้อมกันเลยนะครับก็คือบัตรรายเดือนมันจะเป็นอย่างนี้ครับก็คือสิทธิพิเศษของบัตรรายเดือนเนี่ยนะครับมันจะรับโทเค็นสิบโทเค็นนะครับก่อนและตอน และ ทุกๆวันนะครับจะรับอีกวันละสามโทเค็นนะครับ อันนี้ก็คือบัตรรายเดือนนะครับก็คือการได้รับโทเค็นนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมฮะ เขาจะมีคำอธิบายอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะรับสิบโทเค็นแล้วนะตอนสมัครปุ๊บรับเลยสิบโทเค็นนะครับก็คือซื้อโทเค็นนั่นเองนะครับ แต่จะได้โทเค็นแบบ ค่อยๆได้ครับค่อยๆแบ่งจ่ายมานะครับ นะแต่ถ้าเพื่อนๆรีบนะครับ เพื่อนๆมาซื้อตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเนี่ยปุ๊บได้เลยสามสิบเจ็ดโทเค็นนะครับนี่ นี่ครับ ราคาใกล้เคียงกันครับนี่ อันนี้จะค่อยๆให้นะครับ แต่ก็จะได้โทเค็นทุกวันที่เข้าเกมนะครับ ยี่สิบหกวันก็ ประมาณหกสิบนะครับอันนี้อันนี้คือถ้าไม่รีบนะครับค่อยๆรอไปแต่ถ้ารีบนะครับก็มันจะได้น้อยหน่อยนะ ได้น้อยหน่อยได้สามสิบ หายไปหายไปประมาณสามสิบ อ่า โอเคอันนี้ก็คือ บัตรรายเดือนนะฮะที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาอ่ะโอเคครับ แวบๆเหมือนนะเหมือน เมื่อกี้แอดมินเห็น ตัวเกมเขาแจกเสื้อด้วยนะครับแจกเสื้อแจกโทเค็นด้วยใช่ไหมพวกเรา เพื่อนๆก็คงหลายคนก็บอกแอดมินให้ไปรับนะฮะก็แอดมินรับมาแล้วนะครับเป็นเสื้อหรือว่าเป็นตราสโมสรด้วยนะฮะถ้าแอดมินจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปดูแป๊บหนึ่งเข้าไปดูที่สโมสรแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับได้เสื้อ เอ่อและตราสโมสรที่เป็นลายๆแบบนี้ครับเนี่ยได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตราสโมสรก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นี้นะ ก็คือได้ทุกคนแหละครับที่เป็นของขวัญปีใหม่นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ นะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่ะต่อกันนะครับ คอมเมนต์ต่อไปนะครับสวัสดีครับแอดเข้าไปรับโทเค็นฟรีอ่านี่ไงนะครับเขาบอกมาแล้วนะครับเข้าไปรับเรียบร้อยแล้วขอบคุณคุณ มอสซังนะครับมอสซังนะครับคุณเอ็มสวัสดีปีใหม่ครับแอดอ่าสวัสดีปีใหม่ครับคุณเอ็ม อ่าคุณสิทธิพงษ์ตรงจิตบอกว่า Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับแอดเช่นกันครับสวัสดีปีใหม่นะครับ คุณธีรชัยทรงกสิทธิ์บอกว่าสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขตลอดปีเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับคุณธีรชัยนะฮะขอบคุณมากๆเลย เอฟ ซี Flamingo บอกว่าสวัสดีปีใหม่สองห้าหกครับแอดมินอ่าโอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับ ก็ นั่นแหละครับเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ก็ สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกๆคนนะครับอยากให้ หนึ่งก็คือดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ ช่วงนี้มันเป็นอะไรที่แบบว่า อย่างในหลายปีที่ผ่านมามันก็จะมีโควิดใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ยังมีโควิดอยู่แต่เป็นโรคประจำถิ่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ยังไงยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเพื่อที่เราจะมี ร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็สามารถที่จะออกไปทำงานนะครับ นะฮะบางคนก็ทำงานประจำบางคนก็ทำงานพาร์ทไทม์อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงก่อน แล้วก็ขอให้ ประสบผลสำเร็จนะครับในการทำงานนะครับเจริญก้าวหน้าในการทำงานนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขกับสิ่งที่เราทำ นะฮะสิ่งที่เราทำอยู่ขอให้มีความสุขกับมันนะครับ ก็จะทำให้ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจของเราดีนะครับก็ Happy New Year นะครับให้ทุกๆคนมีความสุขตลอดตลอดไปนะฮะ เอาละครับก็ อ่าต่อกันเลยนะครับ กลับไปที่ตัวตัวเกมนะครับอันนี้คอมเมนต์หมดแล้วเนาะหมดหมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนะครับกลับไปที่ตัวเกมนะครับ ตัวเกมตอนนี้นะครับ อืม ในตัวเกม ที่แอดมินอยากจะพูดถึงอันหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ เอ่อ แต่ก่อนเนี่ยแอดมินจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ซ้อมซ้อมทีมแบบว่า ใส่ใจในการ ใส่ใจในการที่เลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งมาซ้อมนะครับตอนนี้ขอเปลี่ยนนะครับขอเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเปลี่ยนแปลงแผนการซ้อมใหม่นะครับ เอ่อแอดมินไปดูแล้วว่านักเตะในทีมเนี่ย นะนักเตะในทีมเนี่ยมันจะมีทักษะที่ ที่สามารถฝึกซ้อมทั้งในเกมรับและเกมรุกได้ อ่าเห็นไหมครับแอดมินไปดูแล้วว่าเอ้ย กองหน้าทำไมมีทักษะป้องกันเยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะครับหรือว่ากองหลังเฮ้ยทำไมมีทักษะของ สามารถไปฝึกทักษะของไอ้ ร่างกายได้ เพราะฉะนั้น แอดมินก็เลยไม่ตัดสักตัว นะครับแอดมินไม่ตัดสักตัวแต่แต่นะครับ ไปที่ศูนย์ฝึกซ้อมก่อนแต่แอดมินจะเลือกทักษะ มาฝึกนะครับเพื่อ หนึ่ง เน้นกองหลังก็คือเน้นกองหลังสีเขียว ให้เน้นให้ทักษะกองหลังเกิดแต่ในทักษะกองหลังที่ เลือกเลือกมาเนี่ยมันจะมีทักษะบางสิ่งบางอย่าง นะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นทักษะที่กองหน้าก็ฝึกด้วยได้นะครับ นะฮะดูนะฮะอย่างเช่นทักษะที่เลือกมาเนี่ยนะครับการบีบพื้นที่ในเกมเห็นไหมครับ ดูง่ายๆการบีบพื้นที่ในเกม เห็นไหมครับ จะมีทักษะของกองกองหน้า อยู่นะครับการบีบพื้นที่ในเกมเห็นไหมครับ กองหน้าบางคนก็สามารถฝึกด้วยได้เช่น การคุมตำแหน่งเห็นไหมครับมีความกล้าด้วยเห็นไหมครับ มีสองอันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกองหน้าบางคนมีทักษะ เหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่ตัดกองหน้าออกไปนะครับตอนแรกที่แอดมินพาเพื่อนๆฝึกก็คือจะเลือกมาเฉพาะ ถ้าฝึกกองหลังก็เลือกเฉพาะกองหลังมาอะไรประมาณนี้นะครับอ่าแบบเลือกมาเฉพาะกองหลังแบบนี้นะครับเรามาฝึกนะครับซึ่งกองหลังบางตัวโทษครับมันมีทักษะบางอย่างที่ของกองหน้าอยู่เห็นไหมครับทักษะการโยนบอล แล้วก็มีทักษะความฟิตความอะไรของเขาอยู่เพราะฉะนั้นเราตัดไม่ได้เลยนะครับตัดไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยต้องเอามาหมดเลยนะครับ หลังๆเนี่ยแอดมินเปลี่ยนโดยการเลือกนักเตะเนี่ยเลือกแบบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ฝึกในช่วงคูณสองแค่นั้นเองนะครับทำให้ประสิทธิภาพโบนัสทีม ดีขึ้นนะครับได้เต็มมากขึ้นนะครับเต็มหลอดตลอดเลยนะครับแล้วก็ ในส่วนของนักเตะเองนะครับก็ได้เต็มหลอดตลอดนะครับก็คือเต็มเต็มสิบนะครับได้โบนัสเต็มสิบตลอดนะครับแบบนี้ นะครับอันนี้ก็เลยแจ้งเพื่อนๆว่าขอเปลี่ยนนะครับ จากที่เคยแนะนำเพื่อนแบบนั้นนะครับก็เลยขอเปลี่ยนแปลงนะครับขอเปลี่ยนแปลงการฝึกซ้อมใหม่นะครับ ให้เป็นแบบนี้นะครับ โดยแอดมินจะเลือก เน้นกองหลังนะครับเน้นทักษะของกองหลังแต่ก็เอากองหน้ามาฝึกด้วยแล้วก็เน้นทักษะของกองหน้าเหมือนเดิมแต่ว่าเลือกทั้งหมดเหมือนเดิมนะครับสังเกตว่าแอดมินจะเลือกทั้งหมดเลยนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับยี่สิบเจ็ดคนมามานานแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้แอดมินจะเลือกแค่ไม่กี่คนมา อาจจะครึ่งนึงนะครับทำให้ โอกาสที่จะพัฒนาในด้านอื่นๆของเขาหายไปนะครับอันนี้ก็เลยแจ้งให้เพื่อนๆเปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะครับ ในส่วนของโทเค็นคูณสองนะครับโทเค็นคูณสองตอนนี้น่าจะยังอยู่หรือเปล่านะยังอยู่นะครับ โทเค็นคูณสอง เอ่อเกม เอ่อ Night of Moon นะครับที่แอดมินเคยแนะนำเพื่อนๆไปนั้นนะครับ คือต้องบอกว่าได้ผลจริงๆนะครับได้จริงๆนะครับ นะ ตอนนี้แอดมินได้มาแล้วนะครับ Night of Moon นะครับประสบผลสำเร็จแล้วนะครับก็คือได้ง่ายมากนะครับเกมนี้ถ้ามีโชว์ขึ้นมาในเครื่องของเพื่อนนะครับบางบางบางทีมันอาจจะไม่โชว์นะครับ ถ้ามีโชว์ให้ให้กดเล่นเลยนะครับเนี่ยครับ Night of Moon นะครับ จริงๆเนี่ยแอดมินเล่นมาถึงระดับระดับเจ็ดนะครับแล้วแอดมินก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะต้องเติมหรือว่าซื้อแพ็กเกจไหมไหมนะฮะปรากฏว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อนะครับ ก็ถูกนะครับตกโทเค็นละหนึ่งบาทเอง เห็นไหมฮะ นี่ครับตกโทเค็นละหนึ่งบาทนะครับเห็นไหม นะฮะ ไม่ถึงหนึ่งบาทด้วยซ้ำนะครับไม่ถึงหนึ่งบาทด้วยซ้ำถือว่าคุ้มนะครับซื้อในเกมแบบนี้นะครับซื้อแพ็กเกจแบบนี้นะครับ ถือว่าคุ้มนะฮะ เห็นไหมฮะ แบบนี้นะครับ สุดยอดนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าคุ้มมาก ถ้าเพื่อนๆจะซื้อในเกมก็สามารถซื้อในเกมได้นะครับ ไม่ต้องไปซื้อใน Top สิบเอ็ด นะครับเพราะ Top สิบเอ็ด ขายแพง นะฮะแอดมินไม่ได้รับการโฆษณาจาก Top สิบเอ็ด นะฮะแอดมินเลยพูดได้นะครับแล้วพอเล่นมาถึงระดับสิบสี่เห็นไหมครับปราสาท อัปเกรดมาถึงระดับสิบสี่แอดมินได้มาแล้วครับสามร้อยสี่สิบแปดโทเค็นนี่ครับมารวมกับของเดิมซึ่ง ของเดิมเนาะของเดิมแอดมินมีอยู่เนี่ยครับ ร้อยกว่าน่าจะร้อยกว่ารวมเป็นสี่ร้อยแปดสิบแปดโทเค็นแล้วตอนนี้นะครับจากเกมนี้เลยนะครับเกมที่แอดมินแนะนำเนี่ย Myth of Moonrise เนี่ยเพื่อนๆลองลองไปดูนะครับว่ามันโชว์ขึ้นมาของเพื่อนหรือเปล่านะครับอยู่ค่ายสีแดงนะครับอยู่ค่ายสีแดง นะฮะ อันนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ เอ่ออีกเกมหนึ่งนะครับอีกเกมหนึ่ง ซึ่งแอดมินก็ยังไม่แน่ใจว่ามัน มันเล่นยังไงครับเกมนี้ครับเนี่ย ชื่อชื่อเกมมันว่า Match นะครับ Matchington Mission นะครับ Match น่าจะเป็นเกมจับคู่หรือเปล่านะครับอ้าวแล้วทำไมมันเข้ามาตรงนี้ อ่า นี่ครับ มันจะเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรอ๋อ นี่น่าสนใจนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็ให้ ให้เยอะอ๋อนี่ครับเป็นการจับแบบนี้นะครับจับแมทแบบนี้ โอเคน่าเล่นเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลอง ลองเล่นเหมือนแอดมินก็ได้นะครับในช่วงนี้เป็นช่วงคูณสองอยู่แล้วก็ แน่นอนครับมัน มีเวลาเคลียร์เยอะเนาะมีเวลาเคลียร์ตั้งหกสิบวันนะครับอ่ะน่าสนใจเดี๋ยวแอดมินติดตั้งไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยครับมีเวลาเคลียร์อยู่หกสิบวันเลยทีเดียว นะฮะ อ่า ส่วนเกมนี้แอดมินเล่นจบไปแล้วแอดมินก็ลบออกจากเครื่องไปแล้วนะครับไม่เล่นต่อเพราะว่าเสร็จสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับ Myth of Moonrise นะครับ นี่ครับเกมนี้ เล่นนะครับแล้วก็ เอ่อเขามีให้ซื้อด้วยนะฮะ เขามีให้ซื้อด้วยนะครับ Compete อืมมันเล่นยังไงไม่กติกายังไงครับ เหมือนให้ซื้อนะ สิบสอง ดอลลาร์ ทำไมต้องซื้ออะนะครับ อืม purchase purchase อืม ถ้าให้ซื้อคงไม่ต้องเล่นนะฮะ อันนี้ มีซื้อในเกม มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องมานั่งแปลนะครับ แอดมินก็ค่อนข้างจะ โอ้ย เก่งภาษาอังกฤษซะด้วยนะครับ อ่ะ พยายามหาเกมให้เพื่อนๆเล่นเพื่อรับโทเค็นนะครับ เพราะว่าอย่างสายฟรีอย่างเราเนี่ยต้องเล่นพวกนี้นะครับ อันนี้คือ multiple reward hunt button อันนี้ เออ อันนี้ไม่ต้องซื้อ แต่ว่าต้องเล่นไปถึง โอ้เอาหนึ่งหมื่นขวด เออ มันเล่นยังไงวะ อ่ะ มีเวลาเคลียร์ สามสิบ วัน เอาลองดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวลองติดตั้งไว้ก่อนนะครับ ติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่น ล็อกอินก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิด เปิดให้ ให้เกมมัน อ๋อ เนี่ยครับ เล่นแบบนี้ เปิดให้เกม เขาเรียกว่าเปิดให้เกมมัน สตาร์ทอะครับ เวลาโหลดมาแล้วก็ต้องเปิดในช่วงเวลานะครับ ก็ถ้าไม่เปิดในช่วงเวลาก็มันจะเสียสิทธิ์ไปนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้สองเกมแล้วที่แอดมินแนะนำเพื่อนไป แต่อย่าลืมนะครับ ถ้ามี Myth of Moon นะ ขอบอกครับ จัดไปเลยครับ เล่นง่ายมาก แล้วก็ได้โทเค็นจริง ไม่ต้องเติมเงินแต่อย่างใด ไม่ต้องเติมเงินแต่อย่างใดนะฮะ นี่ อันนี้ไม่รู้อันนี้คืออะไร มีเวลาเคลียร์ สามสิบสอง วัน อันนี้ก็เหมือนกันกับเกมพึ่งนะฮะ แต่แอดมินคิดว่ามันน่าจะเล่นยังไงอะ อันนี้ไปถึงเลเวล สี่สิบ โอ้ อันนี้ก็น่าสนนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ น่าจะไม่ มันน่าจะไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูนะครับ เพื่อสะสมโทเค็นไปเวลาว่างจากที่เราไม่ได้เล่น Top Eleven นะครับ ค่ายสีแดงนะครับ แอดมินแนะนำเลย ค่ายสีแดงมีเกมหลากหลายให้เล่นนะครับ อ่ะ โอเค พูดถึงโทเค็นแนะนำเพื่อนๆไปนะครับ ก็เผื่อเพื่อนๆอยากได้โทเค็นเพิ่มนะครับ เหมือนแอดมินได้นะครับ หลังก่อนที่ก่อนที่เราก่อนที่ อ่าก่อนหน้านั้นที่เราใช้แต่วิธีการ เอ่อ เก็บโทเค็นจากในเกมหรือว่าเก็บกล่องนะครับ จากการโฆษณาเท่านั้นนะครับ เราก็มีโทเค็นคูณสองยังเหลือเวลาอีกนะฮะ นี่นะครับยังยังเหลือเวลาอีกอยู่นะครับ น่าจะใครใครที่เข้ามาล็อกอินตอนนี้ยังเหลือเวลาอยู่นะครับห้าชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวล็อกอินแล้วก็เริ่มเปิดเกมกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปมาถึงช่วงท้ายนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจแอดมินมาโดยตลอด แล้วก็ ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับที่อยู่ กับแอดมินมา หลายฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ